มาออกแล้ว ขณะนี้สุรจันทราเป็นตัวนำเทวีสยามตัวที่สอง ไดมอนด์คิงตัวที่สามเบฟพาวเวอร์ตัวที่สี่สามมงคลตัวที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้าเทวีสยามเป็นตัวนำสุรจันทราตัวที่สอง สามมงคลตัวที่สามไดมอนด์คิงตัวที่สี่สมเจตนาตัวที่ห้า ที่ป้ายแปดเทวีสยามเป็นตัวนำสุรจันทราตัวที่สองไดมอนด์คิงตัวที่สามสมเจตนาตัวที่สี่สามเมืองพลตัวที่ห้าต่อไปเป็นม้าพรทิพย์ ที่โค้งป้ายเจ็ด เทวีสยามเป็นตัวนำสุรจันทราตัวที่สองไดมอนด์คิงตัวที่สามสมเจตนาตัวที่สี่ม้าพรทิพย์ตัวที่ห้าต่อไปเป็นสามเมืองพล ที่โค้งไปหกจะออกทางตรง เทวีสยามเป็นตัวนำในระยะห่างสุรจันทราตัวที่สองไดมอนด์คิงตัวที่สามสมเจตนาตัวที่สี่ ขณะนี้ เทวีสยามเป็นตัวนำติดตามไปด้วยสุรจันทราต่อไปเป็นสุร เทวีสยามเป็นตัวนำสมเจตนาตัวที่สองสุรจันทราตัวที่สาม เทวีสยามเป็นตัวนำสมเจตนาตัวที่สองสุรจันทราตัวที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้มงคลสยามเป็นตัวนำพลังแสงเพชรตัวที่สอง อันนี้พลังแสงเพชรเป็นตัวนำมงคลสยามตัวที่สองคลังประเสริฐตัวที่สามปีชาชัยตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้าพลังแสงเพชรเป็นตัวนำมงคลสยามตัวที่สองปรีชาชัยตัวที่สามคลังประเสริฐตัวที่สี่ ต่อไปเป็นหนุ่มโชค ที่ป้ายแปด พลังแสงเพชรเป็นตัวนำมงคลสยามตัวที่สองปีชาชัยตัวที่สามคลังประเสริฐตัวที่สี่ ขณะนี้ มงคลสยามแรงทางในผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามปีชาชัยต่อไปเป็นพลังแสงเพชรและคลังประเสริฐ ที่โค้งไป7มงคลสยามเป็นตัวนำพลังแสงเพชร ตัวที่2คลังประเสริฐตัวที่3กรรมการจ็อกกี้ตกครับ ขณะนี้ คลังประเสริฐผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามพลังแสงเพชรและปีชาชัยนี่คลังประเสริฐเป็นตัวนำติดตามพลังแสงเพชรปีชาชัยและหนุ่มโชค ขณะนี้คลังประเสริฐเป็นตัวนำปีชาชัยตัวที่2พลังแสงเพชรตัวที่3นีโม่ตัวที่4นี่คลังประเสริฐเป็นตัวนำติดตามเมฆปีชาชัยต่อไปเป็นพลังแสงเพชร หนุ่มโชคและนีโม่
ยกเว้นโรงงานขนาดใหญ่และศูนย์การค้าที่จะมีความคุ้มครองภัยจากน้ำท่วมอยู่ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่
มาออกแล้ว ขณะนี้สลาโปว่าเป็นตัวนำหรืออากาซาก้าเป็นตัวนำสลาโปว่าตัวที่2สุขุมวิทตัวที่3ที่โค้งไป9อากาซาก้าเป็นตัวนำสุขุมวิทตัวที่2ฟ้าไผ่ตัวที่3สลาโปว่าตัวที่4ที่ป้าย8ฟ้าไผ่แรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามด้วยอากาซาก้าต่อไปเป็นสลาโปวาและดาวมรกต ขณะนี้ฟ้าไผ่เป็นตัวนำอากาซาก้าเป็นตัวที่2สลาโปวาตัวที่3ดาวมรกตตัวที่4ที่โค้งไป7ฟ้าไผ่เป็นตัวนำ อากาซาก้าตัวที่2สลาโปวาตัวที่3ที่โค้งไป6ออกทางตรงฟ้าไผ่เป็นตัวนำสลาโปวาแรงทางโลกตัวที่2ต่อไปเป็นอากาซาก้าและดาวมรกต ขณะนี้ ฟ้าไผ่เป็นตัวนำสลาโปวาตัวที่2ดาวมรกตตัวที่3นี่ฟ้าไผ่เป็นตัวนำสลาโปวาแรงทางโลกตัวที่2นี่สลาโปวาเป็นตัวนำติดตามฟ้าไผ่ต่อไปเป็นดาวมรกต
ให้ความรู้ความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ ราคากระท้อนดองค่ะใครที่ชอบนะคะในเรื่องของ
มาออกแล้ว ขณะนี้กิติเทวีเป็นตัวนำฮอสซี่ฮอตตัวที่2เพชรแพรตัวที่3สมศักดิ์ศรีตัวที่4ต่อไปเป็นชนะศึก ที่โค้งป้าย9กิติเทวีเป็นตัวนำสมศักดิ์ศรีตัวที่2ฮอสซี่ฮอตตัวที่3เพชรแพรตัวที่4 ที่ป้าย8กิติเทวีเป็นตัวนำสมศักดิ์ศรีตัวที่2ฮอตซี่ฮอตตัวที่3เพิดแพรวตัวที่4ชนะศึกตัวที่5ขณะนี้กิติเทวีเป็นตัวนำติดตามสมศักดิ์ศรีต่อไปเป็นฮอตซี่ฮอตและเพิดแพรว ที่โค้งป้าย7กิติเทวีเป็นตัวนำสมศักดิ์ศรีในทางในตัวที่2เพิดแพรวตัวที่3ฮอตซี่ฮอตตัวที่4ชนะศึกตัวที่5ที่โค้งป้าย6ยอกทางตรง กิติเทวีเป็นตัวนำสมศักดิ์ศรีในทางนอกตัวที่2ต่อไปเป็นเพิดแพรวและชีวิตบันเจิดขณะนี้กิติเทวีเป็นตัวนำติดตามสมศักดิ์ศรีต่อไปเป็นเพิดแพรวและชีวิตบันเจิดนี่กิติเทวีเป็นตัวนำสมศักดิ์ศรีตัวที่2เพิดแพรวตัวที่3ชีวิตบันเจิดตัวที่4นี่กิติเทวีเป็นตัวนำติดตามไปด้วยสมศักดิ์ศรีต่อไปเป็นชีวิตบันเจิดและเพิดแพรว มาออกแล้ว ขณะนี้มังกรสยามเป็นตัวนำโด่งดังตัวที่2ไพ่ตัวที่3ที่โค้งป้าย9มังกรสยามเป็นตัวนำไพ่ตัวที่2โด่งดังตัวที่3มงคลสุดาตัวที่4นุชิตตัวที่5ที่ป้าย8โด่งดังแรงข้างนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามด้วยมังกรสยามต่อไปเป็นไพ่ มงคลสุดาและนุชิต ขณะนี้โด่งดังเป็นตัวนำติดตามด้วยมังกรสยามต่อไปเป็นไพ่นุชิตและมงคลสุดาที่โค้งป้าย7 <coughs> โด่งดังเป็นตัวนำมังกรสยามตัวที่2มงคลสุดาตัวที่3นุชิตตัวที่4ไพ่ตัวที่5ที่โค้งป้าย6ยอกทางตรง โด่งดังเป็นตัวนำ มังกรสยามตัวที่2มงคลสุดาตัวที่3นุชิตตัวที่4ไพ่ตัวที่5ขณะนี้โด่งดังเป็นตัวนำติดตามมังกรสยามต่อไปเป็นมงคลสุดาและนุชิตนี่โด่งดังเป็นตัวนำติดตามไปด้วยนุชิตต่อไปเป็นมังกรสยามและมงคลสุดา
ใจด่วนแล้วนะครับ ชักช้าเราเลยใจไปเลยมาออกแล้ว ขณะนี้แก้วใจเป็นตัวนำสาวพิชิตเป็นตัวที่สองคุณสรัญญาที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าสาวพิชิตเป็นตัวนำมาศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวที่สอง คุณสรัญญาที่สาม ดาราไทยที่สี่ ที่ป้ายแปดสาวเป็นตัวนำ มาศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวที่สองคุณสรัญญาที่สามดาราไทยที่สี่มาโฉมงามที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด สาวพิชิตเป็นตัวนำอยู่ มาศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวที่สองคุณสรัญญาที่สาม มาโฉมงามที่สี่ดาราไทยที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง สาวพิชิตเป็นตัวนำ มาศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวที่สอง มาชมงามเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามไปเป็นคุณสรัญญา ขณะนี้สาวพิชิตเป็นตัวนำมาศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวที่สองมาโฉมงามที่สาม คุณสรัญญาที่สี่แก้วใจที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้ ชูศักดิ์ศรีเป็นตัวนำผู้ไทยสงวน กุสุมาเทวีเป็นตัวที่สาม ที่โค้งป้าเก้าชูศักดิ์ศรีเป็นตัวนำคู่ไทยสงวน อย่าชักช้าลังเล ที่ป้ายแปดสงวนเป็นตัวนำคู่ชูศักดิ์ศรี กุสุมาเทวีเป็นตัวที่สาม มารวยทรัพย์ที่สี่ดาวดวงดีที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ดชูศักดิ์ศรีเป็นตัวนำคู่ไทยสงวน ถัดไปเป็นกุสุมาเทวี และมารวยทรัพย์ ขณะนี้ชูศักดิ์ศรีเป็นตัวนำ ไทยสงวนเป็นตัวที่สองมารวยทรัพย์ที่สาม ถัดไปเป็นกุสุมาเทวีและดาวดวงดี ที่ป้ายหกจะออกทางตรงชูศักดิ์ศรีเป็นตัวนำขณะนี้กุสุมาเทวีไทยสงวนเป็นตัวนำ กุสุมาเทวีเป็นตัวที่สองมารวยทรัพย์ที่สาม ขณะนี้ไทยสงวนเป็นตัวนำติดตามด้วยกุสุมาเทวี ชักช้าลังเลใจมาออกแล้ว รถพยาบาลเด็กตกที่หน้าซอง ขณะนี้ ก้องปัตภีเป็นตัวนำโฉมเอกบางออนเป็นตัวที่สองสยามไทยที่สามโชคสายวันที่สี่ ถ้าเป็นม้าคู่ใจและจุฑาทิพย์ ที่โค้งป้ายเก้า โฉมเอกบางออนเป็นตัวนำก้องปัตภีเป็นตัวที่สอง โชคสายวันที่สาม ถ่ายไปเป็นสยามไทยและจุฑาทิพย์ ที่ป้ายแปดโฉมเป็นตัวนำ โชคสายวันเป็นตัวที่สอง ก้องปัตภีที่สามจุฑาทิพย์ที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดโฉมเอกบางออนเป็นตัวนำจุฑาทิพย์เริ่มแรงขึ้นมา ขณะนี้จุฑาทิพย์เริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำ โชคสายวันเป็นตัวที่สองโฉมเอกบางออนที่สาม มาคู่ใจที่สี่ก้องปัตภีที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง จุฑาทิพย์เป็นตัวนำ โชคสายวันเป็นตัวที่สองโฉมเอกบางออนที่สามมาคู่ใจที่สี่ก้องปัตภีที่ห้า เดือดแล้วครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ดิสโก้เกิร์ลเป็นตัวนำ โชคมิ่งขวัญเป็นตัวที่สองมาคุณตู่ที่สามกอลีสมายที่สี่จิ๋วจริงๆที่ห้า
สวัสดีค่ะท่านฟังทุกท่านนะคะพบกันเช่นเคยใน
ที่โค้งป้ายเก้าดิสโก้เกิร์ลเป็นตัวนำ
ที่
โชคมิ่งขวัญเป็นตัวที่สองกอลีสมายที่สามมาคุณสุที่สี่
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือที่คนไทยจะรู้จัก
ที่ป้ายแปดไอเป็นตัวนำ ดิสโก้เกิร์ลเป็นตัวที่สอง โชคมิ่งขวัญที่สาม ยอดใหญ่ที่สี่
เราก็จะได้เล่าให้ท่านฟังได้รับทราบ
ที่โค้งป้ายเจ็ด กอเลียสมายเป็นตัวนำ ดิสโก้เกิร์ลเป็นตัวที่สองโชคมิ่งขวัญที่สามยอดใหญ่ที่สี่ จิ๋วจริงๆที่ห้า
กรมทหารราบที่
ที่ป้ายหกจะออกทางตรง
สิริกิติ์
กอเลียสมายเป็นตัวนำติดตามด้วยดิสโก้เกิร์ลและโชคมิ่งขวัญ
ของกอง
กลายเป็นยอดใหญ่
หน่วยทหารหน่วยนี้ ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 22
ขณะนี้กอเรียสมายเป็นตัวนำติดตามด้วยดิสโก้เกิร์และโชคมิ่งขวัญ
องค์การสหประชาชาติ
ขณะนี้กอเรียสมายเป็นตัวนำโชคมิ่งขวัญเป็นตัวที่สอง
ครั้งแรก
ดิสโก้เกิร์ที่สาม
ยับยั้งการรุกรานของฝ่ายคอมมิวนิสต์ โดยใช้นามหน่วยในครั้งนั้นว่ากรมผสมที่ 21 มีที่ตั้งกองบังคับการชั่วคราว
มาออกแล้ว ขณะนี้พลอยเทวีเป็นตัวนำ พลอยเทวีเป็นตัวนำ หนุ่มราชพฤกษ์เป็นตัวที่สอง มิลเลฟที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าพลอยเทวีเป็นตัวนำ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกันเช่นเคยนะคะในช่วงของอาหารไทยหัวใจดีโดยกรมแพทย์ทหารบก
หนุ่มราชพฤกษ์เป็นตัวที่สองมิลเลฟที่สาม
ปริญญาชูปถัมภ์วันนี้ขอเสนอเรื่องอาหารไทยป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด
ที่โค้งป้ายจุดพลอยเทวีเป็นตัวนำหนุ่มราชพฤกษ์เป็นตัวที่สองถัดไปเป็นมิดเลฟ
ข้อมูลที่ยืนยันได้ว่าการบริโภค
ที่โค้งป้ายเจ็ดพลอยเทวีเป็นตัวนำอยู่
สามารถป้องกันและบำบัดโร
มิดเลฟตัวที่สองถัดไปเป็นหนุ่มราชพฤกษ์
คความดันโลหิตสูงและภาวะไขมันในเลือดสูงได้ซึ่งทั้งสี่
ที่ป้ายหกจอกทางตรง
แต่มีความสำคัญต่อ
พลอยเทวีเป็นตัวนำคู่กับมิดเลฟ
สิ้นเลยนะคะดังนั้นการบริโภคอาหารเพื่อควบคุมปัจจัยเสี่ยงทั้ง4ชนิดนี้ก็สามารถปฏิบัติได้ตามหลัก6ประการ
ขณะนี้มิดเลฟเป็นตัวนำติดตามให้หนุ่มราชพฤกษ์
หลักให้ครบ5หมู่ทุกวัน รับประทานอาหารในปริมาณที่พอเหมาะ ควบคุมการ